เดี๋ยวก็มีมาอีกแล้วเอาเปิดช่องว่างไม่ได้เลยแล้วก็ใส่อีกแล้วหลอกใช้เขาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> อยากกลับบ้านไหม
เออผมขอตายที่นี่ได้ไหมพี่
<laughs> อยู่คนแล้ว
ขอตายที่นี่ขออยู่ที่นี่พี่
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ให้จองหลุมคนละหลุมไว้
สวัสดีครับ
รายงานผลรักษาที่ไหนเป็นยังไงบ้างอ่ะเอาถือใบนั้นมา
ก็รักษาวันนี้ก็
วัน
นี่ครับ ก็เป็นใบรับรองการแพทย์นะครับ ที่ผมไปรักษามา
บริษัท
ก็มี
บริษัท เอส เอ็น คลินิกกายภาพบำบัดบริษัท เอส เอ็น คลินิกกายภาพบำบัดปุ๊บ
ใช่ครับ
สองเก้าหนึ่งเพชรเกษมตำบลอ้อมน้อยทุ่มแบนสมุทรสาคร
ครับ
บุคคลใบรับรองการรักษา รับรองว่านายชื่อเรานะ
นายเจตดิลกเสียงล้ำครับ
ถึงล้ำได้มาทำการรักษา กายภาพบำบัดใน เอส เอ็น คลินิกบำบัดด้วยการ การปวดกล้ามเนื้อบ่าสะบักร้าวลงแขนซ้ายเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมหกสี่จริงอ่าวันนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วรักษาเขาให้รักษาไงบ้าง
ก็ให้รักษาในการเดี๋ยวผมจะนี่ครับ ก็
เอาแค่อ่ะ
ก็มีมีมีไอ้กระตุ้นครับ มีเครื่องกระตุ้นไล่ไล่ตามคอนี้ไล่ตามนี้ครับ แล้วก็มีไอ้พอสักประมาณสักสามสิบนาทีครับ ก็ไล่ ไล่ไอ้ประกบอุ่นครับ
อืม
ประกบอุ่นตามร่างกายครับ ตั้งแต่ต้นแขนไล่มาจนถึงนี้ครับ
ให้รักษากี่วัน
ให้รักษาสามวันต่อเนื่องครับ
วันละ
วันละแปดร้อยบาท
น่ะมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง
ครับ
พี่เห็นอยู่เราเห็นไหมได้อ่านไหม
เห็นเห็นครับ
เออเขาบอกว่าไงนะ
เขาบอกว่า ไอ้ทำไมคนนึงได้เงินเดือน อีกคนนึงไม่ได้เงินเดือน
อืม
นะผมก็จะชี้แจงนะว่า ไอ้พี่ที่ได้ที่พี่ที่ได้เงินเดือนนี่คือพี่ พี่จ่าบอยเนี่ยคือเขาไอ้ประกาศรับสมัครนะครับ แล้วพี่เขาได้มาทำก่อน คือคือพี่เขาจะได้เงินเดือน ส่วนผม ส่วนผมมาทีหลัง แล้วแล้วคือ คือพี่ พี่จ่าบอยก็บอกว่า ไอ้เงินเดือนไม่ได้มีให้นะ เพราะว่าพี่พี่รับพี่รับคนงานไว้แล้ว มันไม่มีแต่ถ้าเอกถ้าแต่ถ้าเกิดเองอยากมาเล่นมาเที่ยว
อืม
อยากมาอยู่ อยากมาเออเห็นชอบร้องเพลงอะไรก็มา เดี๋ยวพี่จะได้กินดีให้กินฟรี
อ่าอ่ะต่อ
ก็ทำ พี่ก็มีน้ำใจให้ผมก็ห้าร้อยแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้รักษาอีกแปดร้อยผมว่าแค่นี้ก็
แปดร้อยนี่วันละนะ
สุดๆแล้วครับ ครับผมวันละแปดร้อย
สองสามวันก็สองพันสี่
ครับผม
อ่าสามพันยี่สิบสี่อันนี้คือการดูแลของน้องนะครับ
ครับ
ไหนๆได้รักษาแล้วนะครับผมก็ต้องเต็มที่ ขอร้องนะครับมีผมถามว่าผมสนใจไหมผมไม่ได้สนใจหรอกครับแต่ว่าก็อยากไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดนะครับมามองน้องว่า คือผมแคร์ความรู้สึกของน้องนะครับว่าไม่อยากให้ผมคิดใครคิดว่าผมมาใช้งานอย่างเขาเป็นทาสหรือเป็นคนงานนะครับงานผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรมากมายเลยถึงเวลาพักก็พักถ้าพี่สาเขาทำอะไรก็ทำหลักไปเรามีโอกาสได้พักผ่อนได้นอนอย่างวันนี้ผมจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ยอ่ะก็โอเคมีงานเข้าผมก็เอาสาไปนะครับไม่ได้เอาน้องเข้าไปให้เราพักผ่อนและรักษาตัวดูแลนะครับอันนี้ไม่ใช่เยี่ยงอย่างที่ผู้คนจะมาเอาอย่างนะครับผมไม่ใช่สถานสงเคราะห์นะครับผมรักษาดูแลคนเฉพาะกัลยาณมิตรเท่านั้นนะครับผมสื่อรู้ว่าน้องมีความตั้งใจที่จะมาหาผมและผมก็ไม่ทราบมาก่อนว่าน้องมีอาการป่วยแบบนี้นะครับมาบอกผมเมื่อวานนี้อ่าในเมื่อป่วยแล้วมาอยู่ด้วยแล้วผมดูคนแล้วนะครับถือว่า มีความตั้งใจนะครับ ถือว่าเป็นน้องผมคนหนึ่งน้องชายคนหนึ่งในบ้านของผมนะครับ ก็ได้ดูแลกันขอแค่ อย่ามองว่า ผมมีกระตังแล้วทำอะไรก็ได้นะครับ การที่คนมีกระตังเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะให้ใครก็ได้ ไม่ให้ใครก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าบางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยมีตังซื้อนู่นได้ทำไมไม่ไปช่วยคนสงเคราะห์ไม่ช่วยคนลำบากลำบน อันนั้นสิทธิของเขา แต่ผมทำตลอดนะครับ ผมทำมาตลอด แต่ผมไม่จำเป็นต้องบอกใคร แต่ตอนนี้คือมันมีคอนเทนต์นะครับ มีคอนเทนต์ ทำจริงนะครับ และมันได้คอนเทนต์ลงมาให้ผู้ชมได้รับชมเป็นเยี่ยงอย่าง ไม่ใช่ว่าจะมาดูถูกแค่คนน้องกลัวน้องเขามาเสียเปรียบผมนะครับ ผมบอกไว้ว่าใครอยู่ที่นี่แม่งโคตรสบายเลยจริงๆนะครับ บอกไว้ก่อนเลยจะสบายมากๆ ผมเป็นเจ้านายที่ไม่เคยด่าลูกน้อง ไม่เคยเอาเปรียบลูกน้อง ไม่เคยคิดว่าพวกเขาเป็นลูกน้องด้วยซ้ำไป คิดว่าเขาเป็นญาติพี่น้องนะครับ เชื่อสิว่าผมทำแบบธรรมชาติที่ผมเป็น แล้วทุกคนที่มาอยู่ผมอยากจะอยู่ผมจนจนวันตาย อ่ะ มีอะไรทิ้งท้ายไหมลูก
ก็ก็ขอบคุณพี่พี่บอยมากนะครับ ที่ที่ได้ดูแล รักษาผมนะครับ คือผมมาเนี่ย เหมือนแบบมี เอา
เหมือนเป็นเป็นเป็นภาระ
ครับผมเหมือนเหมือนมันเป็นภาระ
อ่าแต่เราก็ เราก็ทำทุกคำว่าภาระ และมัน
ครับ
มันชดเชยด้วยสิ่งที่เราเต็มใจที่จะทำงานร่วมกันคำว่างานเรามันไม่ใช่งานไม่ใช่งานรายวัน
ครับ
มันไม่ใช่งานโรงงาน
ครับ ครับ
มันไม่ใช่งานที่ต้องแบบมีเจ้านายที่ต้องมาบีบบังคับ หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับอ่าเรื่องกิจการการงานของพี่มันก็พอจะพอเลี้ยงดูพวกเราได้
ครับ
นะครับงานพวกนี้งานที่ให้ทำในสวนเนี่ยมันไม่ได้งานสร้างกำไรนะครับ มันไม่ใช่งานที่แบบทำให้เขาทำงานปุ๊บผมแล้วก็มาเกิดกำไรเลยไม่ใช่นะครับ เป็นงานพัฒนาที่อยู่อาศัยของพวกเขาเอง ที่พัฒนาบ้านพวกเขาเอง อนาคตเนี่ยผมก็จะทำธุรกิจบางอย่างให้พวกเขาได้ดูแลเป็นกิจการของพวกเขาส่วนตัวนะครับ อย่างเช่นบ่อปลาเนี่ยผมยกให้คนละบ่อ เองจะดูแลอะไรก็เอาทำไปทำไปจะเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงปูก็แล้วแต่ในอนาคต ถ้ากรณีมันเป็นร้านกาแฟหรือเป็นร้านแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ ก็จัดโซนให้ดูแลเป็นค่าแรงดูแลส่วนรวมไปอะไรประมาณนี้นะครับ และผมพูดจริงนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ว่า มาเอามายกยอตัวเองว่าเป็นคนดี ผมเป็นคนดีอยู่แล้วตั้งแต่เกิด และผมทำจริงทุกอย่างนะครับ อันนี้คือหลักฐานที่ให้พี่คนนั้นนะที่มาคอมเมนต์ถามว่าผมจะแคร์ไหมไม่ไม่ใช่ว่ามามามาแคร์หลายคนอาจจะคิดแบบนั้นคือปรับความเข้าใจใหม่นะครับว่าอันนี้น้องนะครับรักษาตัวนะครับค่ารักษาตัวเขาเนี่ยไม่ใช่มีแค่วันนี้พรุ่งนี้
ด้วยซ้ำผมก็ยังรู้สึกว่า
เออ
อื้อหือ
เดี๋ยวอยู่แล้วพี่คำนวณพี่คำนวณเงินสาไว้ไม่สูงมากเพราะอะไรเพราะสิ่งที่พี่ให้มันมากกว่าเงินเดือนที่เขาจะได้รับ
ครับ ครับผม
แน่นอนไม่ต้องกลัว สิ่งที่เขาจะได้รับคืออนาคต
พี่สาก็มีความสุขมากเลย
เออเอาต้องถามสาสามานี่สานี่มานี่เร็ว
เลย
อยากกลับบ้านไหม
เออผมขอตายที่นี่ได้ไหมพี่
<laughs> อยู่คนแล้ว
ขอตายที่นี่ขออยู่ที่นี่พี่
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ให้จองหลุมคนละหลุมไว้
ครับผม
ฝากด้วยมีงานใหม่งานละครงานแบบ งานละครที่จะเรียนพอดีว่ารถเข้าเนาะเราก็เลยยกกองไปก่อน
ครับผม ครับ
ไอ้น้องเปรมด้วยไม่ต้องเครียดนะลูกไม่ต้องเครียดเองใช้ชีวิตแบบ
ครับ ครับผม
ปล่อยวางทีเนี้ยพี่อยู่ทั้งคนพี่จะดูแลเองจนกว่าเองจะ
ครับ
ถามว่าหายไหมพี่ไม่รู้
ผมผมสู้แน่นอนครับ
อ่า
ครับ แล้วผม
อันดับแรก
ถ้าเกิดผมหายดีเนี่ย ผมไม่ลืมบุญคุณแน่นอนครับ
กำลังใจอันดับแรกความสุขสบายใจของเราทำงานอย่างที่บอกก็อย่าไปทำตัวเองให้หนักเพราะเราเหมือนกันสาถ้าเห็นน้องเราว่าเราทำงานหนักปุ๊บเนี่ยน้องมันมันหยุดไม่ได้มันจะช่วยเราเราก็เลี่ยงหยุดซะเดี๋ยวพามันลำบากอีก
ครับผม
ไม่ ผมจะให้น้องเขาเขาตัดแค่ถนนนะพี่แต่ว่าแต่งแต่ง
อืม
อืมใช่
ไอ้โคนอ่ะผมแต่งเองเพราะว่าน้องมันไม่ค่อยเก่ง
อืม อืม อ่า
พี่เขาก็จะ
ประมาณนั้น
แต่งโคนเอง
หลักๆก็คือตัดหญ้า
ก็ผมก็ฝึกฝึกหัดหัดไปครับ
เออ
ก็พอทำได้
หลักๆก็คือตัดหญ้า
เผื่อเผื่อได้แบบเรามาทำละครทำ
อืม
หนังอะไรเงี้ย
ได้ทำแน่รับรองได้ทีนี้คอนเทนต์เราฝากอ้าวฝากฝากด้วยฝากตัวเองด้วย
ครับสวัสดีครับหนุ่มทิสาเมืองอุบลครับผม
เป็นเปลี่ยนให้ใหม่วันนี้ตักยกเป็นทิสา เจ บี
ครับที่
นะครับ
ต่อไปก็ติดตามช่องนะครับเดี๋ยวพี่จ่าเขาจะตั้งเป็นทิสาเจบีหนุ่มเมืองอุบล
อ่าทิสา เจบี เปรมเจ
ครับ
ครับ
บีทั้งคู่เลย
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเค
ครับผม
นี่แหละครับ สิ่งที่ผมทำมาตลอดแต่บางทีมันไม่ได้ออกสื่อคำว่าตลอดนี่คืออะไร เดี๋ยววันที่ผมจะเล่าชีวิตผมให้ฟังเนี่ยท่านจะได้รู้ทุกอย่างนะครับว่า
อันนี้
ผมทำอะไรบ้างกับสิ่งที่ท่านเห็นกับสิ่งที่ท่านไม่เห็น อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเยี่ยงอย่างของคนที่แบบ ถ้าไม่ไหวเราก็ไม่ทำถ้าเราไหวเราทำเท่าที่เราไหวนะครับรายได้แต่ละวันมันแต่ละเดือนเนี่ยมันมันมันได้ผลเห็นผลจริงนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็เยอะมันไม่ใช่ว่าได้แล้วมันจะเหลือเก็บตลอดมันได้มาก็จ่ายไปได้มาจ่ายไปแล้วชีวิตครอบ ทำงานก็คือดูแลพื้นที่ที่พวกเขาอยู่นั่นเองนะครับต่อไปแล้วถ้ามันโล่งถ้ามันเตียนบ่อนี้เองจะทำอะไรอยากเลี้ยงปลาไหมอ่ะผมก็จะลงทุนให้เลี้ยงปลาแล้วมาแบ่งกันนะครับส่วนผักหญ้าปลูกผักปลูกอะไรได้อันไหนที่เขาพอจะทำเองได้ลงแรงปุ๊บเนี่ยเขาจะขายแบ่งกันก็ให้เขาเอาไปนะครับส่วนเหลือจากขายก็เอามาเก็บมากินแล้วจะมีพี่ใครคนหน้าที่อยู่ยโสธรเนี่ยขอขึ้นมาทำกระท่อมทำสวนอยู่ตรงที่เดี๋ยวผมจะให้เลยจากพี่ สาวสองคนที่มาทำไปนิดนึงนะครับเพื่อดูแลความสะอาดไปด้วยเดี๋ยวก็มีมาอีกแล้วเอาเปิดช่องว่างไม่ได้เลยแล้วก็ใส่อีกแล้วหลอกใช้เขาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาเอาที่สบายใจให้เจริญพรไปแล้วครับ